โอ้ฮะพี่น้อง วันนี้น้าเล็กมาเห็นดอกพวงครามที่มันแบบอลังการสุดๆแล้วก็สะพรั่งมากๆเลย นะ ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละมัน ดอกดกมากๆเลยนะนี่ ดอกดกดอกพลูโอ้โห สวยสุดๆเลยฮะ ที่วังยางรีสอร์ทสุพรรณบุรีครับผม ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ครับวันนี้น้าเล็กมาที่ วังยางรีสอร์ทนะที่สุพรรณบุรี เห็นดอกไม้สวยๆนะก็เก็บมาฝากกันนะก็เป็นดอกพวงครามที่ถือว่า ต้นแบบใหญ่มากๆสูงมากๆแล้วก็ดกมากๆด้วยนะ เราเคยเห็นแต่ดอกออกไม่กี่ดอกใช่ไหมฮะ อันนี้เขามีร้านขึ้นไปสูงใหญ่เลยนี่ต้นนี่ ต้นลำใหญ่เลยฮะนี่ นี่มี ร้านที่เป็นเหล็กด้วยฮะเนี่ย เนี่ย เลื้อยขึ้นไปข้างบนโอ้โหดอกแบบสะพรั่งมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันฮะว่ามันสะพรั่งขนาดไหน นี่ฮะ เขาปลูกเป็นซุ้มแบบนี้นะแล้วก็จะมี เป็นเหล็กเป็นร้านนะให้เขาเลื้อยขึ้นไป โอ้โหพี่น้อง มันดกพลูมากๆเลยฮะนี่ ไม่ใช่ว่าหาดูกันได้ง่ายๆนะฮะในแบบนี้ นี่ ดอกสีม่วงสีครามนะ สวยๆแบบนี้นะ นี่แหละฮะพวงครามฮะ นั้นใครอยากจะปลูกให้สวยแบบนี้ก็ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ ปลูกให้ได้ลำใหญ่ๆต้นใหญ่ๆนะแล้วจะได้ โชว์สวยๆแบบนี้ เนี่ยที่วังยางรีสอร์ทสุพรรณบุรีฮะนะ ดูฮะสวยสุดๆเลย น้าเล็กเห็นก็อดใจไม่ได้ฮะที่จะเก็บมาฝากกันนะเผื่อใครอยากจะจัดสวน แล้วให้ได้สวยแบบนี้ เนี่ยทำร้านต้นไม้แบบนี้ เห็นดอกไม้สวยๆอย่างนี้โอ้โหมันสุดยอดจริงๆฮะเนี่ย ต้องเก็บมาฝากกันนะนะ เผื่อใครมีโอกาสได้มาเที่ยวก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีฮะที่น้าเล็กมาในช่วงของดอกเขาพลูพอดีนะฮะนี่ สวยมากๆ เห็นแล้วตึงตาตึงใจมากเลยฮะนะ เนี่ย แม้แต่ข้างล่างเนี่ยฮะ ดอกของเขาก็ยังร่วงพลูมากลายเป็นพรมสีม่วงสีคราม นะสวยๆ ยังมีดอกกล้วยไม้สวยๆอีกนะ โซนที่อยู่ เตี้ยๆก็ยังมีฮะนะ โอ้มันมืดไปนิดนึงเออเนี่ยฮะเนี่ย เนี่ยสวยๆแบบนี้ เห็นแล้วชื่นใจฮะนะเนี่ยมีความสุขฮะที่ได้มาอยู่ใน สภาพแบบธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ สวยจริงๆฮะสวยจริงๆ ห้อยระย้ามาเป็น พุ่มเป็นพวงฮะ เหมือนกับ เป็นของแบบพลาสติกที่ เขาบรรจงแต่งมาฮะแต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติฮะสวยงามอย่างเงี้ย เป็นไงฮะเห็นแล้วมีความสุขฮะ ก็เก็บมาฝากกันฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตตนัย Channel สวัสดีครับ